รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอด ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะอ้อยอยู่กับเจ้า CX-5 นะคะ ตัวท็อปสุดโฉมปัจจุบันค่ะ สเปคแน่น ๆ เลยค่ะ ราคาพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามอ้อยไปดูรีวิวกันแบบละเอียดยิบเลยค่ะ รอบคันเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วยังไงตามอ้อยไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ข่าวดีค่ะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะทางร้านของเราได้รับการสนับสนุนแคมเปญดีๆ จากธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะทำสัญญา สี่ ปีนะคะ ผ่อนชำระดอกเบี้ยเพียงแค่ สาม ปีค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันหน้ารถแล้วนะคะ คันนี้นะคะดีไซน์หรูมาก เรียบหรูดูดีมีสไตล์มากๆเลยค่ะ มากันที่กระจังหน้าเลยนะคะ นี่กระจังหน้าคือที่เป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ พร้อมกับโลโก้ Mazda เนี่ยอ้อยว่าใหญ่กว่าฝ่ามืออ้อยถือว่าใหญ่ใหญ่มากแล้วคือดีไซน์ออกมาเนี่ยอ้อยว่ามันดูดีดูเรียบดูหรูมากๆเลยนะคะ ตัดกับเส้นโครเมียมตรงนี้เลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วด้านล่างนี้ยังมีเซ็นเซอร์มานะคะ ทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะนะคะ คันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ค่ะ เป็นเส้นวิ่งด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ นี่มีเป็นเส้นวิ่งเลย ก็คือเวลาที่รถเปิดไฟตอนกลางวันนะคะ จะทำให้รถดูสวยมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ด้านล่างก็ยังมีไฟตัดหมอกค่ะ เป็นไฟกลมๆเล็กๆน่ารักน่ารักคือเขาดีไซน์มาอ้อยว่ามันดูแบบ ดูเรียบดูหรูดูน่ารักค่ะ เออดูดีค่ะคันนี้นะตามอ้อยมาดูด้านข้างรถกันนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเก้า ค่ะ สเปคโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะ มากับติดมากับตัวรถเลยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะก็จะเป็น สองสองห้า นะคะ ห้าห้า อาร์ หนึ่งเก้า ค่ะ สภาพยางนะคะ คือคันนี้ยางปี หนึ่งแปด นะคะสำหรับคนที่ซีเรียสนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ เพราะว่ายางมันก็คือ สาม ปีแล้ว แต่บางคนที่มองว่าดอกยางยังหนาอยู่ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของที่ซื้อไปใช้งานเลยนะคะตามไว้มาดูด้านตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ในกระจกมองข้างค่ะ เป็นเส้นตรงยาวๆอันนี้เลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย ส่องสว่างชัดมากๆค่ะ ถัดมานะคะประตูนะคะจะเป็นแบบ Smart Keyless Entry ค่ะ สามารถกดปุ่มล็อกและปลดล็อกจากประตูได้เลย กุญแจสองดอกอยู่ครบนะคะคันนี้ เดี๋ยวตามอ้อยเข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ แผงข้างนะคะก็คือจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับเส้นเส้นโครเมียมตรงนี้นะคะ ก็ดูสวยดูหรูดีนะคะ สภาพแผงข้างใหม่มากค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ มีสวิตช์ควบคุมกระจกนะคะ central lock กระจกออโต้หนึ่งฝั่งค่ะลำโพงเครื่องเสียงเป็นของ Bose นะคะ เครื่องเสียงดีมากๆแน่นอนค่ะ สภาพเบาะนะคะ สภาพเบาะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำสเปคโรงงานเลยค่ะ พร้อมกับ memory เบาะนะคะ ได้ถึง สองตำแหน่งแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถรับสายวางสายเปลี่ยนคลื่นนะคะ วิทยุจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ฝั่งขวามือสุดค่ะ จะเป็นระบบ cruise control ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะอ่าด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีตัว park sensor ค่ะ ระบบ ที เอส ซี นะคะ ระบบแล้วก็ระบบ Start Stop ค่ะ คือ i-Stop นะคะน็อตประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีการถูกแกะถูกไขออกมาเลยนะคะคันนี้ประตูด้านหน้าฝั่งคนขับสภาพเดิมๆเลยค่ะน็อตประตูด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมาทำสีนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นแผ่นเพจของ Mazda นะคะ ระบุหมายเลขตัวถังรถนะคะ number สีนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เดิมๆยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูโครงสร้างเลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีการถูกแกะนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับนะคะ ประตูหน้าถือว่าผ่านค่ะตอนนี้นะคะตามไว้มาดูประตูด้านหลังนะคะ มาก่อนเลยค่ะ แผงข้างนะคะ เป็นแผงข้างหนังนะคะ สีดำตัดกับโครเมียมนะคะ ดูสวยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้ลองมาดูกันก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวตามไอ้มาดูโครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยค่ะ กลมไม่มีรอยการทำสีกบทับนะคะ อันนี้ดูกันแบบจะๆเลยนะ ชัดเจนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะอ้อยรีวิวให้แบบละเอียดละเอียดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาครึ่งคันละ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังรถนะคะ ไฟท้ายดีไซน์ออกมานะคะ เข้ากันกับตัวรถมากๆ คืออ้อยว่ามันดีไซน์ออกมาทำให้รถมันดูแบบดูหรูมากๆอะค่ะคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลัง สี่ จุดค่ะ ปลายท่อคู่นะคะ อันนี้คือท่อจริงไม่ใช่ท่อหลอกนะคะ พร้อมกับไฟทับทิมนะคะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะว่าจะกว้างขนาดไหน กดหนึ่งทีนะคะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กดหนึ่งทีประตูเปิดให้อัตโนมัติค่ะ หู ท้ายรถกว้างมาก คือไอ้อะคือจริงๆไอ้ชอบ Mazda อยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาที่เขาคือเบาะอะเวลาที่เราพับอะค่ะไอ้มองว่าเขาอำนวยความสะดวกในการใช้งานจริงๆ คือมันสามารถกดพับจากตรงนี้ได้เลย เนี่ยแยกพับได้ด้วยสมมติเราขนของที่มีขนาดยาวใช่ไหมคะก็พาดไปได้เลยคือมันแยกการใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้วสะดวกสบายในการใช้งานมากๆค่ะด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นล้ออะไหล่นะคะอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อพร้อมซับบูเฟอร์ของ Bose นะคะเครื่องเสียงดีมากๆค่ะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวตามอ้อยมาดูโครงสร้างนะคะน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะเดิมไม่มีการถูกแกะถูกไขนะคะอันนี้การันตีโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะฝั่งขวานะคะเดิมเช่นกันค่ะไม่มีการถูกแกะถูกไขเลยค่ะด้านข้างนะคะรางน้ำเม็ดอาร์คยังเห็นชัดนะคะเรียงตัวกลมนะคะไม่มีการถูกชนมาแน่นอนคันนี้นะคะฝาท้ายเดี๋ยวไอ้เอาเล็บจิกให้ดูนะอันนี้ก็ไม่มีการถูกทำสีมาเช่นกันค่ะก็ยังเป็นรอยเล็บอยู่นะคะเดี๋ยวเวลาเราปิดฝาท้ายนะคะกดตึ๊ก ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะปิดให้เลยอัตโนมัตินะคะสะดวกมากๆในการใช้งานนะคะน้ำมันนะคะจะเป็นน้ำมันดีเซลค่ะฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวมาดู ด้านหลังนะคะแผงประตูด้านหลังนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเช่นกันค่ะใหม่มากค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะแล้วด้านหลังนะคะยังมีช่องแอร์ค่ะผู้โดยสารด้านหลังเย็นแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะคันนี้นะคะอ้อยจะเปิดโครงสร้างด้านหลังให้ดูนะคะนี่เลยค่ะโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะไม่มีการถูกทำสีกบทับมาเลยค่ะ น็อตประตูด้านหลังนะคะไม่มีการถูกแกะถูกทำสีแน่นอนค่ะรับประกันเดิมๆเลยค่ะคันนี้นะคะ แผงประตูด้านหน้านะคะก็จะเป็นสีดำเช่นกันค่ะสภาพใหม่มากๆค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะมาพร้อมกับลำโพง Bose นะคะสภาพเบาะด้านหน้านะคะถือว่าใหม่มากค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเบาะด้านหน้าก็เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นกันค่ะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะคันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพคอนโซลกันนะคะสภาพคอนโซลก็ไม่มีรอยถลอกค่ะไม่มีรอยขีดขูดค่ะสภาพคอนโซลเป็นหนังนะคะถือว่าใหม่มากๆเช่นกันค่ะเดี๋ยวตามอ้อยมาดูโครงสร้างด้านหน้านะคะนี่เลยค่ะโครงสร้างด้านหน้านะคะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะไม่มีการถูกทำสีกบทับมาแน่นอนค่ะอ่ามาดูกันที่น็อตประตูนะคะน็อตเดิมค่ะไม่มีการถูกไขนะคะคันนี้เดิมๆค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะอ้อยก็อยู่หน้าห้องเครื่องแล้วค่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากๆนะคะคันนี้สภาพห้องเครื่องนะคะดูได้เลยค่ะไม่มีความเยิ้มหรือน้ำมันหรืออะไรซีลยางที่รั่วซึมเลยค่ะคันนี้ห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ถัดมานะคะโครงสร้างค่ะฝากระโปรงน็อตเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีการถูกแกะออกมาเลยนะคะนี่เลยค่ะเดิมๆเลยค่ะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงรูกลมนะคะโลโลโก้ Mazda ยังอยู่ครบนะคะ ถัดไปนะคะ ยาวๆเลยค่ะ คันนี้การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีการถูกแกะถูกไขเช่นกันค่ะ คานหน้านะคะนี่เลยค่ะน็อตนะคะ ตรง นี้ก็ไม่มีการถูกแกะถูกไขเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เช่นกันเลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ คันนี้โครงสร้างเดิม เดี๋ยวไอ้จะไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะไอ้เข้ามาอยู่ภายในตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคันนี้มันจะมีฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ ช่องแอร์นะคะเขาดีไซน์มาอ้อยว่ามันดูแปลกตาดีนะ ดีไซน์ดูเหมือนแบบคล้ายๆลูกศรเหรอสองช่องตรงนี้แล้วก็ด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ หน้าจออันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ แสดงผล Navigator นะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์นะคะ ฟังก์ชันการทำงานของแอร์ภายในรถคันนี้ทั้งหมดนะคะโอ้ยตรงนี้ยังมีช่องเก็บของที่ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เอามือใส่เข้าไปก็ถือว่าลึกอยู่นะคะ แล้วยังมีที่ชาร์จไฟในรถนะ บางคนสำหรับเสียบไว้ติดกล้องหน้ารถอ้อยว่ามันก็ได้นะ อันนี้เนาะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตรงนี้นะคะปุ่ม Center Commander ค่ะ ก็คือจะเป็นการควบคุมเนี่ยตัวหน้าจออันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เบรกมือนะคะคันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้ากดลงปลดล็อกนะคะ กดขึ้นคือดึงเบรกมือนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆเลยค่ะ คืออ้อยชอบการดีไซน์อันนี้นะอ้อยรู้สึกว่ามันนั่งแล้วดูเป็นส่วนตัวดี คือมันเหมือนมันมีอะไรมาแบบ มาบังแล้วแบบวางไว้อย่างเงี้ย มันก็ดูหรูดีนะ เหมือนมีอะไรก็ไม่รู้อะฟังก์ชันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ดูดีค่ะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วนะคะ อันนี้เลยสองตำแหน่งนะคะ ตรงนี้เลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บของกันนะ ช่องเก็บของด้านในนี้นะคะ ก็จะมี ช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องนะคะ ช่องเสียบอ่า เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งช่องพร้อมที่ชาร์จไฟในรถนะคะ แล้วก็ตัวเสียบ เอส ดี card นะคะ นี่เลยครบๆเลยค่ะ คันนี้นะ คันนี้มี Navigator มาด้วยนะคะ ครบมากๆ เพราะมันคือตัวท็อปสุด เฮ้ย อ้อยแอบเห็นลำโพงนะคะ tweeter ยังเป็นของ Bose เลยค่ะ เครื่องเสียงดีมากเลยคันนี้ถือว่า Bose ทั้งคันเลยอะนะคะ ก็ด้านบนนั่นนี้เลยหลังคาสลูปนะคะ ดีเลยค่ะ ออกต่างจังหวัดกลางขึ้นเขานะคะ เปิดหลังคาดูวิว หรือว่าต้องการแสงที่มันเป็นแสงธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราแบบอยากถ่ายรูปในรถอะไรเงี้ยขอแสงหน่อยก็อ้อยว่าเปิดหลังคาสลูปช่วยได้นะ โอเค เดี๋ยวตามอ้อยไปลองขับกันนะคะ ว่าคันนี้จะขับดีขนาดไหนค่ะตอนนี้นะคะอ้อยอยู่บนรถแล้วกำลังจะไปลองขับนะ เดี๋ยวอ้อยจะลองเล่นตัวหน้าจอให้ดูเนี่ย อย่างที่อ้อยบอกเวลาเราขับรถใช่ไหมคะ เราสามารถกดหมุนเลื่อนจากตรงนี้ หรือฟังก์ชันถ้าเราจะเข้าไปฟังก์ชันที่เป็นวิทยุนะคะ หรือกลับมาที่ตัวหน้าจอ home แล้วมาเลือกฟังก์ชันดูนะคะ ต้องการใช้ Navigator กดได้เลย นี่เลยค่ะ ก็จะเข้ามา setting ตัว Navigator นะคะ ก็เข้ามาเลือกหาได้เลยค่ะ ว่าในสถานที่ใกล้เคียงอยากไปไหนล่ะ โหมดเลือกได้เลยค่ะ มาปรับเอาในนี้ถือว่าฟังก์ชันการใช้งานไม่ยุ่งดูไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะ ชึบอ่าเบรกมือนะคะ เวลาปลดลงกดหนึ่งที อันนี้คือการปลดเบรกมือนะ ชึบโอ้รถนี่ขนาดแค่ปล่อยขายังเหยียบคันเร่งนะ รถยังพุ่งเลยอะ คือแบบว่า พุ่งมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ เสียงเครื่องเงียบมากนะคะ ก็รับสายนี่บลูทูธเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับพวงมาลัย multifunction เนี่ย กดขึ้นลง นะคะ อันนี้เลย เสียงเครื่องก็จะเป็น feel feel เครื่องดีเซลนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวลองขับดูนะ ขึ้นลูกระนาด เฮ้ยคันนี้ขับไม่มีเสียงเลยขับดี ขับดีขับดี โอเคอยู่ค่ะ คือจริงๆอ่ะอ้อยว่าเครื่องยนต์ Skyactiv อ่ะมันด้วยได้ได้ความประหยัดและแรงประหยัดจริงๆนะคันนี้อ้อยว่าน่าจะต้องมีแบบยี่สิบ ยี่สิบกิโลลิตรน่าจะได้อยู่นะสิบแปด สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกือบเกือบยี่สิบอ่ะคิดว่าน่าจะยังได้อยู่ พวงมาลัยเบามาก พวงมาลัยเบามากด้วยนะคะแล้วจับถนัดมือด้วยค่ะ เพราะมันเป็นแบบเนี้ยสามก้านพอดีนะคะ จับถนัดมือ ระบบ i-Stop ของเขาก็มีนะ คันนี้ก็คือเวลาที่เรารถจอดติดไฟแดงใช่ไหมคะ รถก็จะทำงานปกติ แอร์ทำงานวิทยุทำงาน แต่เครื่องยนต์น่ะจะดับเพื่อเป็นการ save น้ำมันให้เรา นะคะ ถือว่า โอเคนะ นี่นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ เข้าประตูสี่นะคะ ตรงเข้ามาด้านในสุดตลาดเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาลองระบบถอยกันนะ เดี๋ยวอันนี้อ้อยจะเอารถเข้าจอด คือจอดตำแหน่งที่จอดขายนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกันเลย นี่เลยค่ะ เราก็จะแบบดูจากเส้นอันนี้ก็ได้ค่ะ เส้นกะระยะนะ เดี๋ยวลองดูนะคะ โอเค ขึ้นมาแล้ว รอดไหม ชึบ โอเคครับ นี่เลยค่ะ เราก็จะเห็นรถด้านหลังด้วย ว่าแบบเออระยะเนี่ยชัดไหมเห็นเห็นยันตัวหนังสือเลยนะ ถือว่าชัดมากนะ โอเค อ่ะปลดเบรกมือนะคะ ดึงขึ้น ดับเครื่องปุ่ม push start นะคะ นี่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวตามอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันแบบละเอียดไปแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็น Mazda CX-5 นะคะ ดีเซลรุ่นท็อปสุดหลังคา Sunroof ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสน กิโลค่ะ คันนี้นะคะ ราคาออกใหม่ป้ายแดงนะคะหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ วันนี้นะคะอ้อยเอามาขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ประหยัดไปหลายแสนมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ มาดูคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้ายังไงไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านนะคะ ทางร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ หรือลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ คันนี้ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเช่นกันค่ะ ก็ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure com.